안녕하세요 สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับ Yingoil อีกแล้วนะคะวันนี้ออยก็จะมาแต่งตามแบบ smoky eye แบบง่ายๆให้ดูนะคะวันนี้ก็จะแต่งหน้าเข้มนิดนึงนะคะวันนี้ออยก็จะใช้ตัวนี้ลงเป็น base ก่อนนะคะก็จะเป็นตัวของ Missha นะคะ จริงๆมันเป็น glitter วิงวิงนะคะเป็นออกสีโอรสนะคะอุ้ยร่วงอ่ะ ซื้อตอนนางลดราคานะคะนางก็จะได้เป็นแบบตัว refill มานี้นะคะ ใช้พู่กันหัวแบนนะคะปลายแบนลงไปเลยค่ะ วาดให้เต็มแบบช่วงกระบอกตาแล้วก็โหนกคิ้วขึ้นไปถึงตรงนี้นะคะ เกลี่ยกระจายออกไปที่ตีนผมทำเหมือนกันสองข้างเลยค่ะ
어, 예.
เน่
잠깐만. 좋아요. 뭐 여기 센터, 오케이. 센터, today 센터.
today
다 돈 없어.
โอเค 알았어요 นี่
Thank you.
ต่อไปนะคะออยจะใช้เป็น Shine Fix Eye นะคะของอะไรวะของอาริเทียมนะคะ ที่ทำให้ Yingoil แต่ง smoky eye ได้เนาะ เป็นประมาณเนื้อครีมนะคะออยจะใช้ขออนุญาตใช้นิ้วนะคะแล้วก็ทาไปเลย ทาให้เต็มเปลือกตาค่ะก็จะได้เป็นสีอ่อนๆนะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นไปจนถึงกระบอกตานะคะกระบอกตาของเราก็คืออยู่ใต้กระดูกตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นกระดูก นี่นะคะก็จะได้แบบ ทำเหมือนกันสองข้างนะคะ คนดูหน่อยนะอาจจะนานนิดนึงเพราะว่าเป็นคนแต่งหน้าแบบเป็นคนแต่งหน้าไม่เก่งหรอก แต่ว่าก็อยากมาแต่งให้ดูเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วออยก็จะเดี๋ยวก็จะเขียนดินสอแล้วนะคะก็จะเอาดินสอดำนะคะของเคียวรานนะคะที่คาลิปโซใช้ดีมากค่ะเขียนไปใต้ตาตรงนี้นะคะหางตา แล้วก็ช่วงในลาย ตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันสองข้างนะคะ นี่นะคะออยก็จะกรีดอายไลเนอร์เลยค่ะอายไลเนอร์ที่ออยใช้เป็นของอีจูดี้นะคะ My Oh My Eye นะคะตอนแรกใช้ของไลฟ์ฟอร์ดนะคะแล้วไลฟ์ฟอร์ดหมดแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรใช้ก็เลยต้องใช้อันนี้นะคะถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ดำแบบว่าสนิท และอย่างที่ไม่ชอบคือมันแห้งยาก กรีดไปแบบนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องกรีดห่างนะ แต่ในกล้องมันจะไม่เห็นความวิงอะความวิงของสีที่ทาแต่ว่าจริงๆคือมันวิงมากเลยนะ ก็กรีดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็พัดให้แห้งนะมันจะเสียเวลาตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเฉด light contour หน้าก่อนนะคะโดยใช้อโรฮาของอีจูดี้นะคะใช้สีเข้มนะคะ ปัดลงมาถึงตรงนี้เลยค่ะ นี่ออยพยายามจะแต่งรีบๆให้นะ ก็ทำให้หน้าดูเป็นมิตินะคะพอเสร็จแล้วออยก็จะใช้ที่ดัดขนตานะคะของชูยิมุระนะคะ
오케이. 머리 센터. 여기 라이트, 라이트. 오케이, 3.
잭 센터.
เออแจ็คเจ๊
잭 잭, 오케이. You after talking.
เพลง
และเซ็นเตอร์เพลงจีน
อ๋อโอเค
오케이.
แล้วเนี่ย
อยู่ที่เดิม
พอดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะออยก็จะใช้มาสคาร่าของ The Face Shop นะคะที่เลือกใช้อันนี้เพราะว่ามันถูกแท่งละประมาณ30 บาทตอนลดราคานะคะ แล้วอย่างช่วง inliner ของตาบนนะคะออยจะใช้สีดำดินสอของเคียวรานกรีดอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อปกปิดเส้นสีขาวในตานะคะ
ถูก
เฮ้ย ได้อย่างนี้นะคะออยก็จะทากาวติดขนตาเลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้ขนตาเป็นเบอร์นี้นะคะ มาอยู่เกาหลีออยจะแต่งหน้าอ่อนกว่าตอนอยู่เมืองไทยตอนอยู่คาลิปโซมากนะคะเพราะว่า มันไม่รู้สิแต่งยังไงก็ถ่ายรูปไม่ดีเหมือนเดิม รอเกาค่อนข้างที่จะแห้งนะคะออยจะปัดแก้มนะคะโดยใช้ของ The Same ที่มีตัว glitter นี้นะคะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะเป็นสีเบอร์03นะคะ อันละประมาณ120 บาทค่ะ
오일 맘보 솔로.
มัมโบโซโล
맘보 솔로 여기.
การ์ตูนมดอบโซโยโอเคแล้วโซโย
못 오일 론이야. 못 오일 론. 못 오일 론. 오케이.
ไม่แจ็คโซโล่แจ็คเซนเตอร์ เอาแจ็คมันโซโล่ ให้แจ็คมัน
그러면
พอเสร็จนะคะก็จะมาที่กาวติดขนตาเมื่อกี้ที่ทาไว้นะคะ
ตอนนี้มันก็มันจะไปเหรอตบมือแล้วเหรอ
ยังขึ้นจะวอร์ม วันนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงเนาะ director ก็จะเดินไปเดินมาเพราะว่า ตุนปวดท้องนะคะอ้วกอาเจียนก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราเป็นคนสวยจริงๆเราไม่ต้องแต่งอะไรมาก ปลอบใจตัวเองอย่างนั้นแหละ เราไม่ต้องซีเรียสนะคะถ้าเกิดขนตาเราจะไม่เท่ากันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีอะไรเท่ากันนะคะ ขนาดทาว่า สองข้างยังไม่เท่ากันเลย พอเสร็จได้อย่างนี้นะคะออยก็จะเอา สีดำนะคะสีดำของอะไรก็ได้นะคะมาเกลี่ยใต้ตา เอาใช้ของ Make Up Forever ค่ะ แต่ว่าไม่ได้หยิบให้ดูนะเพราะมันวางอยู่ เกลี่ยเป็นสีดินสอที่เรา ใช้นะคะที่เราทาไปตอนแรกให้มันแบบ ปุ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบประมาณอย่างนี้ แล้วต่อไปออยก็จะกรีดหางอายไลเนอร์ค่ะที่ออยไม่กรีดตอนแรกเพราะว่าออยต้องการที่จะดูว่าตอนเราติดขนตาไปแล้วเนี่ยช่วงหางขนตามันอยู่ตรงไหนเราจะได้กรีดอายไลเนอร์ถูกนะคะออยก็จะเติมไปช่วงนี้ แบบนี้นะคะ9 นาทีแล้วว่า นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุควันนี้จริงๆยังไม่เสร็จนะเพราะออยยังไม่ได้เอาสีดำเนี่ยกรีดใต้นี้อยากจะกรีดให้ดู นี่นะคะลุควันนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จะเป็น smoky อ่อนๆเบาๆนะคะแล้วก็ออยจะใช้นะคะ อโรฮานะคะของอีจูดี้เนี่ยในการไล่จมูก เห็นไหมแล้วก็หน้าผากค่ะ นี่เดี๋ยวออยจะปัดขนตาล่างเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ออยจะไปบีบทำเป็นแบบเร็วให้นะคะมันก็จะได้ประมาณลดเวลาไปอีกประมาณ 3-4 นาที โอ้ยออยลืมอันนี้ออยลืมตาแมวของออยตาแมวของออยก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะเป็นของอาริเทียมนะคะเป็นเนื้อครีมซึ่งใช้ดีมากลืมกิฟฟารีนไปเลยเพราะตอนแรกออยจะใช้กิฟฟารีนใช้กับพู่กันหัวฟองน้ำนะคะทาไปตรงนี้
Thank you.
ข้างนี้กลายเป็นติดเยอะพี่ แบบนี้นะคะ คือมันจะวิ่งมากเลยนะแล้วก็ จะปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างนะคะ แล้วก็จะทาลิปสติกให้ดูเลยแล้วกันทั้งนั้นน่ะออยก็จะเอาพู่กันนะคะจุ่มฟอร์เบบี้สีชมพูนี้นะคะ กบขอบโค้งไปนะคะแล้วก็จะใช้พู่กันเขียนขอบปากกับลิป ที่ไหนอะแป๊บนึงนะคะ ชางชิงพูแล้วหาไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้นทาเป็นของรามคามเลยค่ะ
ใจจริงคืออะไรต้องบอกนะ
ชางชิงฮูก็เปิดแล้วค่ะแล้วลองหน้าม่านค่ะ แต่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ